Touch my.
สวัสดีครับ ผมคือ Ball rockker นะครับโอ้ยนะครับอยู่กับเราในเกม The Walking Dead นะครับนะ EP 1นะครับ หรือว่ามิ part 1นั่นเอง โอเค มันเริ่มกันเราก็ ใหม่ๆสดๆกันร้อนๆกันเลยนะ ดูกันดีว่ามันจะมันแค่ไหน โอเค The Game Series ซีรีส์นี้เป็นเกมยี่ห้อดีครับ ตลก Total Game Present เตรียมตัวอะไรวะ Skybar Entertainment The Walking Dead นะ โอเค ไปไปไป โอเคอ่ะ New Day วันใหม่ วันใหม่อ่ะ มีรถตำรวจวิ่งผ่านครับ ซึ่งเราโดนจับน่าใช่หรือไม่นานพระเอกเรา นะโดนจับ ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่นะครับ มองหน้ากันนิดหน่อย มองหน้า เอาไงเอาไฟเปล่า เอ้ยเป็นไรหรือเปล่า นะเขาถาม นี่จะไปไหนกันเนี่ย อ้าว ก็ต้องไปที่สถานีตำรวจ position โอ้แปลไม่ทันนะครับ อันนี้ก็แล้วกัน อันแรก I what do you say? I say yes this is โอเค หันได้ใช่ไหม อ้าวหันไม่ได้ อะไรวะ มองหน้ามัน กดดิเฮ้ย โอเค เดี๋ยวลงไปแล้วตามฉันมานะ นายชื่อมาโคใช่ไหม เฮียเข้ามา แปลไม่ทันนะครับ โอ้ย ไม่ค่อยเก่งอังกฤษต้องเข้าใจหน่อย รถตำรวจไป ปุ้มปุ้มปุ้ม โอ้ แย่จัง ฉันเพิ่งมา แล้วมันก็ไป โอ้ โอเค เข้าใจ ดี เอ้ยถามว่าเข้าใจไหมเอ้ย ฟังนี่ก่อนวิทยุ ฉันขอฟังวิทยุ เอ้ย วิทยุเขาบอกว่าอะไรอ่ะ โอ้โห แปลไม่ออกเลยครับ <laughs> แปลไม่ออกนะ เป็นอะไรวะ ข้อมูลของ GTA นะครับ เฮ้ย GAT สัตว์ โอเค คิดถึงกันหรือเปล่า โซ จังซัวใช่ มองหน้า โอ้โห เข้มเครียดมาก โอ้โห ลูกซอง เหี้ยช็อตกัน โอเค จะตรงไปอีกหน่อยหนึ่ง เจอผู้หญิง โวเมน เอ้ย <laughs> ถอนหายใจนิดหน่อยนะครับ โอเค ฟังวิทยุ นายบังคับ รถเป็นไหม มา เขาถาม โอเค มองกระจกต่อ โอ้ รถแถวนี้นะช่างจะ แบบว่านะ เป็นรถของผู้ชายทั้งหมด มันจะไปไหนกันเนี่ย งานออเดอร์นี้ใหญ่มาก ฉันต้องเอานายกลับไปให้ได้ โอ้ แปลว่าอะไรไม่รู้ ปิดแม่งเลยนี่ เจน before เดี๋ยวสัปดาห์หน้าฉันจะ เตะแล้ว หยุด โอ้เชี่ย เชื่อมือ มึงคุยกันไปเลย กูแปลไม่ทันแล้วไอ้สัตว์ มาม่ามา <laughs> มาม่า มาม่า Who was me man ผู้ชาย ผู้ชายเหรอ ไม่ ไม่ ปิดไปเลย โหยเคมีฟักเกอร์ด้วย <laughs> แจ่มจริงเกมนี้ พูดเรื่องมันวะ แปลไม่ทันเลย โอ้ย เอ้ยเอ้ย อะไรข้างหน้า เอ้ยเอ้ย อะไรข้างหน้า โอ้ กูตอบไม่ทันแล้ว โอ้โห โอ้ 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 เฮ้ย เฟอร์คิด ตาย เออ โอ้โห เละ โอ้โห ยังไงก็เละครับ อย่างเงี้ย โหลดดิ้งเลย เย็ดเค โอ้โห นี่แค่ไตเติ้ลนั้นเนี่ย ไอ้ซอส เจ้ามันไปถึงไหนเนี่ย โอเค เฮ้ย ลืม เฮ้ย พี่เหี้ย เอาไง เฮ้ย เฮ้ย ลุกดิ ลุก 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 ผีมาหน้ามึงแล้วน่ะ เฮ้ย เอาไง โอ้เกิดอาการหลอนนิดหน่อยนะครับ เสียงในสมองโผล่ขึ้นมา แล้วก็เหมือนจะมีเสียงตำรวจโดนลากออกไปจากรถนะครับ โอเค อ๋อ โอ้ชิตโอ้ชิบหาย ต้องหาคนต้องหา อะไรไขออก ฟากโอ้เจ็บขา โอเค มองซ้าย นั่นไงตำรวจจริงๆด้วย อ่ะกระจกแล้วกันตรงนั้นไม่ไกลไป อะไรวะ พูดอะไรของมันอ่ะกูไปทางโน้นก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรไหมคุณเป็นอะไรไหมเอาฉันกลับออกไปที่ เรียบร้อยครับ เฮ้ยได้ยินหรือไม่ โอ้ดีเลยครับเอ้ยโอ้ดีเลย ผมว่าฉันจะติดอยู่ในรถนี่นะ โอ้ นอนยาง อะไรของมึงเนี่ยเอา กูหันซ้ายหันขวาได้ไหมเนี่ย เอากดก็กด ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วกูหันไปทางไหนแล้ว โอเคอ่ะหันรอบๆอ๋อนี่ไงสัตว์ โอเคที่ได้ เฮ้ยอ๋อ เออน่าจะตายแล้วพี่ เดี๋ยวเสียงดังอีกสัตว์เดี๋ยวซอมบี้ก็มา เออมองก่อน ฉันไม่มี โอ้ยเหี้ยอะไรมันอ่านไม่ทันมาโอเคป่ะเราก็ข้ามไปก่อนแล้วกัน อันนี้เราก็ขาหักนะครับเจ็บ โอ้ย น่ากลัวสัสๆนะครับ โอ้ย โอ้ย โหเจ็บ ตำรวจ โอเคค่อยๆขยับไป ค่อยๆขยับไป เอาไงเอาไงเอา โอเคยืนได้เลยสินะ ไปนี่กันดีกว่า นี่เลยไอ้นู้น shotgun shell ปืน shotgun ลูกกระสุน นั่นไง โอ้มันจะปวดมากนะครับ โอเคเก็บปืนขึ้นมา ปืน shotgun ลูกซองนั่นเอง โอ้โห โอ้ย ฉันใช้ไม่เป็น เพื่อ มันต้องมีอะไรที่ฉันต้องใช้ได้บ้างสิ Officer โอเค Officer เฮียละไปสิเฮ้ย ไหน สัตว์เดินได้ก็ไม่บอกกู โอเคลองเดินไป ผมว่ามันจะไม่เด้งนะ อย่าจำสแกนนะเว้ย โอเคเฮ้ยกุญแจ เก็บกุญแจเก็บกุญแจ โอเคได้แล้ว เอาเลย ชิสโหอยู่ตรงหน้า โอ้ยเสียงเพลงมาแต่ไกล ไม่มีอะไร นะผวาไปเอง โอเคปะ ไขต่อ ได้แล้วนะ ไอ้เหี้ยก็ไขสิมึงต้องให้กูกดตลอด24 ชั่วโมงเลยใช่ไหมเนี่ย อ้าวค้าง ถึงกับค้างกันเลยทีเดียว อ้าว มา โอ้เสียงวิทยุ โอ้ เฮ้ยได้ไปแล้วเฮ้ยเอ้ยสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ holy shit holy shit holy shit อย่ามาอย่ามาไอ้สัตว์ลูกซองลูกซองลูกซอง ลูกซอง จะเก้ลูกซองเร็วลูกซองไอ้สัตว์ ยัดลูกยัดลูกยัดลูกยัด อ้าวชิบหายแล้วไงล่ะ ยังไงยังไงสัตว์ ยังไงลูกลูกเอ้าลูก ฉันไม่อยากทำอย่างนี้เลย แต่ก็ต้องทำ นั่นแหละหัวทิ่มไปครับ เกิดแล้วไป เหมือนจะตกใจอะไรนิดหน่อย โอ้ฉัน โอ้ไม่ใช้อีกเลย <laughs> โอ้ยโอ้แมน เฮ้ยนั่นมันใครนี่ นั่นมันใครครับเหมือนคนเฮ้ยเด็กนี่ว่า โอ้ฉันไม่อยากทำกับนายอย่างนี้เลย เร็ว ช่วยด้วยฉันไปไหนไม่ได้ โอ้ยเฮียเลยอ๋อเฮียวิ่งหนีไปแล้ว รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงมาแต่ไกลนะ โอ้ ซึ่งเป็นผีนะครับ อ๋อ ไป วิ่งครับ สะดุดอีกไอ้ควายเอ้ย เอ้ยวิ่งเร็วเร็ว เร็วดิเฮ้ยเร็ว โหยเยอะเยอะ สัตว์ตกใจ เอาเร็วเอาโหมาเป็นดง ดีนะผีพวกนี้มันไม่ฉลาด นะ ขึ้นขึ้นขึ้น เร็วดิเฮ้ย โอเค เหมือนว่าจะรอด loading รอดหรือไม่ โอเค ข้ามมาได้หรือไม่ผีครับ โอเค ผีข้ามไม่ได้ แต่ว่ามันติ มึงถอยจนสุดแล้ว มึงจะถอยไปไหนอีก หุยได้ยินเสียงปืน เสียงปืนช่วยกู เสียงปืนช่วยชีวิตนะเนี่ย <laughs> โหยผีเป็นดงแล้วครับ โอ้ยโล่งอกเลยนะ โอเค saving ยัง ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม โอเค save แล้วสินะ ไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน ก็ถ้วยชามธรรมดา แปลไม่ออกนะครับ <laughs> ขออภัยด้วย โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ เฮลช่วยด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย